ถึงแล้วครับสะพานเทพสุดา อยู่ที่อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ไปกันเลยครับ ลงจากสะพานเทพสุดามาตอนนี้ก็ได้แวะ ร้านอาหาร เมนูสั่งสั่งเมนูยังไง ก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้งลาบปลาคังหมด
<laughs> ลงลงจากสะพานมาหิวเขาแห้งสั่งก้อยกุ้งเลยครับ
อ่ะทำยัง
ก้อยกุ้งครับ
กินเลยกินเลย
มาชิมก้อยกุ้งกันครับ อืม เผ็ดบ่นี่พ่อ เผ็ดอยู่ อืมก้อยกุ้ง รสจัดครับรสจัด แซ่บบ่พ่อ แซ่บ อืม กะเพรายังไง กะเพราจุ่ง กะเพรากุ้ง
กุ้งฝอย
อืม อันนี้ชาเขียวมะนาวครับชาเขียวมะนาว